โอเค สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคาบนี้เป็นวิชาพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่า วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ก็คือ ชาวพุทธที่ดีชีวีมีสุขอ่า เราจะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ชาวพุทธแล้วก็ชาวพุทธตัวอย่าง หน้าอ่า หน้าที่ชาวพุทธของเราในคาบนี้ เราจะเรียนถึงการปฏิบัติตน ตามหน้าที่ของชาวพุทธ เช่น การสวดมนต์อ่า มีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด แล้วก็มีการอะไรปฏิบัติตน ให้ถูกต้องเหมาะสมตามที่เป็นชาวพุทธที่ดี อ่า เรามาเริ่ม กิจกรรม ก่อนเรียนก่อน อ่ะเด็กๆเห็นไหมลูกในหน้า แปดสิบเอ็ด เป็นกิจกรรมก่อนนำสู่การเรียน เด็กๆลองสังเกตในรูปก่อนนะ เขาบอกว่าให้ดูรูปภาพแล้วตอบคำถาม อ่า เด็กๆจะสังเกตในรูปภาพเป็นไหม เด็กๆรู้ไหมว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนลูก เออ เด็กๆสังเกตเก่งก็คือวัดเพราะมันมีอะไร มีพระเห็นไหมลูก แล้วก็มี อ่า มีบุคคลธรรมดาประชาชนทั่วไป อ่า เขามาทำกิจกรรมในวัดเห็นไหมลูก มีกิจกรรมหลายอย่างเลยเห็นไหม เหมือนฟัง อ่า มีฟังพระเทศน์ มีเวียนเทียนใช่ไหม มีปล่อยปลา มีอะไรถวายผ้าอะไร ผ้าไตร อ่า เด็กๆดูนะ คำถามมาถามว่า นักเรียนเคยปฏิบัติเหมือนในรูปภาพ ข้างบนหรือไม่ อ่า วงกลมแรกเคย ใครเคยติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้เลย ใครไม่เคยติ๊กเครื่องหมายถูกวงกลมที่สอง อ่า ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยลูก อ่า ถ้าคุณครูเคยใช่ไหม คุณครูก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ลงไปเลย อ่า ถ้าใครไม่เคยก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงไม่เคยวงกลมที่สอง อ่า ถ้าใครเคยก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเหมือนครู โอเค และอันที่สองข้อสองมาถามว่า นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรชาวพุทธจึงควรปฏิบัติตนดังภาพลูกเพราะอะไรลูก
ค่ะคุณครู
เพราะเรื่องที่เราเรียนนี้ก็คือเรื่อง หน้าที่ชาวพุทธ มันเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ เราเป็นเรานับถือศาสนาพุทธ อ่า เราก็จะมีหน้าที่ที่ปฏิบัติตาม อ่า หน้าที่ที่ชาวพุทธเขามีไว้ ไหนใครนับถือคริสต์ยกมือขึ้นสิลูก อ่า คริสต์ อ่า ไหนพุทธ ไหนใครนับถือพุทธยกมือขึ้น โอเค เอามาลง ไม่ว่าเราจะนับถือคริสต์หรือว่า
เท่าไหร่คะคุณครู
พุทธ อ่า เห็นไหม เราก็ยังเรียนอยู่ห้องเดียวกันได้ โดยที่ เราก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขใช่ไหมลูก ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องอะไร เป็นเพราะอะไรลูก เป็นเพราะเรารู้หน้าที่ของแต่ละตัวเราเอง เป็นเพราะทุกศาสนา ทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีอ่าเห็นไหมลูกเราถึงอยู่ร่วมกันได้ดังนั้นเด็กๆนับถือคริสต์เด็กๆอยู่เมืองพุทธเด็กๆก็ต้องเรียนรู้ว่าหน้าที่ชาวพุทธเขาคืออะไรใช่ไหมลูกเวลาเราเห็นเขาปฏิบัติปุ๊บอ่า
เสร็จแล้วค่ะ
เราก็จะอะไรรู้ว่าอ๋อชาวพุทธเขาปฏิบัติแบบนี้เราเป็นคนคิดใช่ไหมลูกอ๋อชาวพุทธเขาไปเวียนเทียนอ๋อเห็นเขาใส่บาตรตอนเช้าอ๋อชาวพุทธเขาใส่บาตรตอนเช้าแต่เราเป็นชาวคริสต์เราก็สังเกตไว้เรียนรู้ว่าเป็นการอะไรเป็นหน้าที่ของชาวพุทธเห็นไหมลูกดังนั้นถึงจะนับถือต่างศาสนาก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องเออเรียนรู้เพราะว่าเราอยู่เมืองพุทธโอเค อ่าบางคน
เสร็จแล้วค่ะ
คิดเขารู้เลยนะว่าศาสนาพุทธทำอะไรบ้างเพราะว่าอะไรเราอยู่เมืองพุทธเราก็ต้องเรียนรู้ว่าชาวพุทธทำอะไรบ้างใช่ไหมลูกอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้วคุณครูไปข้อต่อไปนะ จะเริ่มการเรียนนี่เป็นกิจกรรมที่อยากจะถามเด็กๆก่อนว่าเด็กๆเคยทำหรือเปล่า อ่าถ้าใครเป็นคริสต์แน่นอนเด็กๆต้องติ๊กว่าไม่เคยวงกลมที่สองอ่า อืม ถ้าเป็นชาวพุทธเราก็เข้าวัดถ้าเป็นชาวคริสต์เราเข้าอะไรลูก อ่าใครนับถือคริสต์เมื่อกี้บอก อ่า เข้าที่ไหนลูกมาเตอร์ เออคริสต์ก็เข้าไปที่โบสถ์อ่า โอ้โห โอเคนะคะเด็กๆทางบ้านคุณครูบุ๋มขอเริ่มการเรียนการสอนเลยนะ อ่าเรามาดูหน้าที่ชาวพุทธ อ่า หน้าที่ชาวพุทธต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อ่าจำได้ไหมว่าชื่อเดิมพระพุทธเจ้าชื่อว่าอะไรลูก ไหนใครนับถือพุทธใครเรียนอยู่เมืองพุทธ ชื่อเดิมของพระพุทธเจ้าก็คือเจ้าชายสิทธัตถะจำได้ไหมอ่า
คุณครูบุ๋ม
เจ้าชายสิทธัตถะเขาออกบวชแล้วเขาก็ตรัสรู้หลักธรรมมาให้เราได้เรียนรู้ใช่ไหมลูกดังนั้นเราเป็นชาวพุทธที่ดีเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและมีหน้าที่ที่ต้องบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยอ่า ถ้าเราไม่บำรุงอย่างเช่นเราไปวัดเราไม่ดูแลบริเวณวัดหรือว่ารักษาวัดช่วยกันสักพักหนึ่งวัดมันก็พังมันก็หายไปแล้วลูก ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลทำนุบำรุงเหมือนเรามาโรงเรียนใช่ไหมลูกเราก็ต้องรักษาสิ่งของในโรงเรียนไปวัดก็เหมือนกันอ่ะซึ่งสามารถปฏิบัติได้หลายวิธีเช่น การเรียนรู้เกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ อ่าการช่วยบำรุงรักษาวัดและการเข้าพิธีการแสดงตนหรือว่าเข้าพิธีกรรมทางวัดหรือว่าศาสนาลูกมาดูอย่างแรกคือ การรู้อานิสงส์ของการสวดมนต์ รู้ว่าสวดมนต์แล้วมันได้อะไร อ่าสวดมนต์แล้วมันเกิดผลยังไงนี่คืออานิสงส์ของการสวดมนต์ อ่าบางคนอาจจะสวดมนต์ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าทำไมต้องสวดสวดเพราะอะไรสวดได้อะไรเนี่ยเราจะรู้แล้วลูก เอออานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่หนึ่ง เป็นการบูชาพระรัตนตรัยจำได้ไหมว่าพระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธ ใช่ดังนั้นการสวดมนต์ก็คือเป็นการบูชาถึงพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์เห็นไหมลูกนั่นคือหนึ่งการสวดมนต์คือระลึกถึงเขาแล้วอ่าต่อไปก็คือสองเมื่อจิตจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์อ่า เมื่อเราสวดมนต์อยู่จิตมันจดจ่ออยู่บทสวดใช่ไหมลูก เราก็จะเกิดสมาธิแล้วก็จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านไหมลูก เมื่อจิตใจสงบเราก็จะมีสติ เราก็จะสามารถทำอะไรผิดพลาดได้น้อยลงอ่า และอันที่สามเมื่อเราสวดมนต์แปลทำให้เราทราบความหมายเกี่ยวกับปัญญาเข้าใจจุดประสงค์ของบทสวดนั้นเด็กๆเคยรู้ไหมว่าคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธแปลว่าอะไร อ่ามันเป็นบทสวดมนต์มันเป็นภาษาบาลี แต่ การที่เราสวดมนต์เราต้องรู้ว่าบทสวดนั้นมันแปลว่าอะไรเราจะได้รู้ว่าจุดประสงค์ของการสวดมนต์คืออะไรไงลูกอ่าจุดประสงค์ของการสวดมนต์บทนี้คืออะไรอ่าอย่างเช่นสัพเพสัตตาแปลว่าอะไรสัตว์ทั้งหลายใช่ไหมลูกเหมือนที่เราเด็กๆสวดเออสัพเพสัตตาอเวราโหนตุจำได้ไหมลูกเออ นั่นก็คือมันก็จะมีคำแปลอยู่ในนั้นอ่าและข้อที่สี่เกิดความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยอ่า เมื่อเราสวดมนต์เราก็ต้องศรัทธาในบทสวดนั้นใช่ไหมลูก เหมือนเราจะทำบุญปล่อยปลาเราคิดว่าปล่อยปลาแล้วมันได้บุญเห็นไหมเรามีความเชื่อแบบนั้นก็คือความเชื่อก็คือศรัทธาเราศรัทธาที่ว่าปล่อยปลาแล้วมันได้บุญเราก็ทำใช่ไหมคะอ่า ใช่ใช่ไหมคะอ่าและเด็กมาดูบทอันหนึ่งนะ นี่ไหนใครไม่เห็นรูปภาพ นี่รูปภาพนะ อ๋อ รูปภาพ อ่า อ่า เด็กๆดูรูปภาพนะลูกนี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่เด็กเรียนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนที่เป็นรัฐบาลใช่ไหมคะเขาก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมสมมติวันนี้เป็นวัน อ่าวันมาฆบูชาเขาจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมแบบในรูปเลยลูกในวัดเป็นแบบนี้เลยถ้าหนูเรียนโรงเรียนอ่าเรียนโรงเรียนรัฐบาลปกติใช่ไหมลูกเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพุทธอ่าเขาก็จะพาเด็กๆไปเข้าวัดแบบนี้ตามวันสำคัญของพระพุทธศาสนาจำวันสำคัญของพระพุทธศาสนาได้ไหมลูก มีวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเขาก็จะหยุดเป็นวันหยุดราชการเลยโรงเรียนก็ปิดที่ทำงานก็ปิดอ่าดังนั้นเพื่อที่จะให้ชาวพุทธทุกคนได้ไปปฏิบัติ เออได้ไปปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตนเป็นหน้าที่ชาวพุทธเห็นไหมลูกนั่นคือหน้าที่ชาวพุทธ อ่าและเด็กมาดูบทสวดบทสวดนี้ก็คือคำบูชาพระรัตนตรัย อ่าบางคนอ่านออก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาไหนใครไม่เคยได้ยินคำนี้ อ่าคุณครูผมจะอ่านให้ฟัง แล้วคุณครูผมจะอ่านว่าบทสวดนี้ บทสวดแรกคำว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาความหมายมันคือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงใช่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเห็นไหมลูก ต่อไปเราสวดต่อไปก็คือพุทธังภควันตังอภิวาเทมิเห็นไหมลูกมันก็จะมีเออมันก็จะมีความหมายแล้วก็อะไรอีกสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิใช่ไหมลูกอ่า ใช่แล้วก็กราบดังนั้นบทสวดมีสาม สามบทใช่ไหมลูกก็กราบสามครั้งกราบสามครั้งก็คือระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์กราบครั้งที่หนึ่งเห็นไหมลูก พระสัมมาสัมพุทโธก็คือระลึกถึงพระพุทธอ่าเห็นไหมลูกสวาขาโตภควตาธัมโมธัมโมก็คือนึกถึงพระ ธรรมอ่าสุดท้ายก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี่คือพระสงฆ์ เออในบทสวดมันจะมีบอกเห็นไหมลูกนี่คือคุณครูบุ๋มนำคำบูชาพระรัตนตรัยมาให้เด็กดูจะให้พูดพร้อมกันก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กครึ่งหนึ่งเป็นคริสต์ใช่ไหมลูกอ่าเราต้องเรียนรู้แค่ เป็นพื้นฐานพอ และบทสวดต่อไปก็คือบทสวดนมัสการนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าคำนี้จะเป็นพูดบ่อยที่สุดเลยเด็กๆได้ยินไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเคยได้ยินไหมลูกอ่าเราต้องสวดบทนี้กี่ครั้งลูก ไหนชาวพุทธบอกซิว่าสวดกี่ครั้งสามครั้งเก่งมากเห็นไหมลูกเออบทสวดนี้เห็นไหมลูกมันก็มีคำแปลว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้นเห็นไหมลูกเออนี่คือบทสวดครูบุ๋มนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กได้ดูเป็นพื้นฐานก่อน อ่าให้เด็กพร้อมแล้วเปิดไปหน้าแปดสิบสาม อ่าแปดสิบสามเขาบอกว่า ให้เด็กๆนำแบบบทสวดมนต์เมื่อกี้เนี่ยนะโมตัสสะเนี่ยมาใส่ลงในนี้ก่อนอ่าเด็กจำได้ไหมอ่าเด็กเขียนลงไปเลยนะโมตัสสะเว้นวรรคแบบนี้นะลูก เว้นวรรคเขียนนะโมเห็นไหมนออะนะโมโอโมแล้วก็เว้นแล้วก็เขียนตัสสะเห็นไหม นะโมแล้วก็ตัสสะ ภะคะวะโตเห็นไหมอะระหะโต รอเรือนะลูกอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเห็นไหมมันเป็นบทสวดมนต์ที่เราต้องกล่าว อ่าสามครั้งก่อน อ่าเป็นคำนมัสการก็คือเป็นคำไหว้ของพระพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคพระอรหันตสัมมาสัมพุทโธลูกพระองค์นั้นกล่าวสามจบก็คือกล่าวสามครั้งเห็นไหมลูก อ่า ไอเด็กเคยได้ยินคำบูชานี้ไหม อิมานิสการเรนะ เออ ใช่อันนี้ก็คือคำบูชาพระรัตนตรัย นี่หมดเลยแต่คุณครูบุ๋มจะ เอามาให้เด็กได้ฟังได้ยินเพราะว่า เรา มีความแตกต่างทางศาสนาเออ คนคริสต์ก็เรียนได้เพราะว่าเราอยู่เมืองพุทธเราต้องศึกษาใช่ไหมลูกเราเรียนหลักสูตรของคนไทยคนไทยใช้หลักสูตรของศาสนาเห็นไหมลูกศาสนาที่เรียนก็มีศาสนาพุทธเป็นหลัก แต่เราก็ได้เรียนรู้ศาสนาคริสต์ถูกไหมลูกเราก็ยังรู้ชาวพุทธรู้ไหมว่าใครเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ พระอะไร พระอะไรที่อยู่บนไม้กางเขนนะลูก พระเยซู
พระเยซ
เหู็นไหมขนาดคนเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องยังเราก็ต้องเรียนรู้อะไรพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ถูกไหมลูกเออ เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องเรียนรู้ของศาสนาอิสลาม เพราะว่าอะไรให้เด็กสังเกตนะเมืองพุทธเนี่ยประเทศไทยเรามีหลายศาสนามีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดู อ่า ถ้าใครนับถือพระพิฆเนศใช่ไหมลูกก็จะอยู่ในลูกศาสนาอะไรลูก ศาสนาพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมลูกใครนับถืออ่าใครนับถือศาสนาคริสต์ก็จะนับถือพระเยซู มีเออมีตัวแทนสัญลักษณ์ที่เราเคารพก็คืออะไรรูปพระเยซูกับไม้กางเขนใช่ไหมลูกแต่ถ้าเป็นคนไทยเราที่นับถือศาสนาพุทธก็อะไร อ๋อนับถือพระอะไรพระพุทธรูปห้อยพระใช่ไหมลูกเออนั่นแหละ นี่คือเป็นศาสนาวัตถุอ่า เดี๋ยวเราก็จะได้เรียน อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
โอเครอเพื่อนก่อนนะ มันมีบทสวดมนต์อ่า ต่อไปก็จะเป็น คำแปลเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ อ๋อ น้องคุณ น้องคุณเสร็จไหมลูก ไม่พอก็เขียนบรรทัดข้างล่างครับ อ่าเห็นไหมถ้าเด็กสังเกตนะข้อแรกที่เราทำมันมีบรรทัดให้สามบรรทัดเห็นไหมลูก นั่นคือบรรทัดของข้อนี้สามารถเขียนได้เลยเต็มทั้งสามบรรทัดได้เลย ของข้อนี้เห็นไหมลูกเขาทำเผื่อมาว่า เด็กบางคนอาจจะเขียนตัวหนังสือเล็กบางคนอาจจะเขียนตัวหนังสือใหญ่สามารถเขียนได้เลยอ่าเดี๋ยวรอเพื่อนอีกหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเสร็จแล้วคุณครูบุ๋มขอไป อ่าคำแปล คำแปลเด็กจำคำแปลได้ไหมเมื่อกี้คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำแปลของบทสวดนี้ก็จะมีไว้ว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้นเห็นไหมลูกคำแปล บทสวดนี้มันมีคำแปลก็คือความหมายของบทสวดคำว่านะโมตัสสะนี่แหละลูกมันมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้นเห็นไหมลูกเด็กๆจะสังเกตว่าบทสวดมนต์ อ่านี่เขาแปลจากภาษาบาลีสันสกฤตแล้วนะลูกอ่ามาให้เราได้อ่าน ถ้าให้เราไปท่องแบบภาษาอินเดียใช่ไหมลูกเพราะว่าต้นกำเนิดศาสนาพุทธมาจากประเทศอินเดียใช่ไหมถ้าเราจะไปอ่านภาษาอินเดียได้ไหมลูก ไม่ได้ดังนั้นคนไทยก็ศึกษาอ่าจากคัมภีร์แล้วก็แปลมาเป็นอะไร มาเป็นภาษาไทยของเรานี่แหละลูกเห็นไหมแล้วก็มาแปลเป็นบทสวดมนต์ให้เราได้ ให้เราได้ท่องเห็นไหมให้เราได้ท่องให้เราได้สวดแบบง่ายๆ ที่เราสามารถจำได้ใช่มันเป็นบทสวดที่เราเป็นชาวพุทธต้องสามารถสวดได้แต่ถ้าเป็นบทสวดที่พระสวดบทยาวๆอย่างนี้เคยไปนั่ง งานอะไรไหมงานแต่งอ่างานทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรไหมเวลาพระเขาสวดสวดเวลาพระเขาสวดยาวๆมันเป็นบทสวดของพระเราไม่เราไม่จำเป็นต้องอ่าไม่จำเป็นต้องท่องได้หรือว่าเรียนรู้เราแค่รู้ว่าเป็นบทสวดของพระเองอ่า เขาก็จะมีบทสวดไว้สำหรับงานมงคล งานอวมงคลงานอวมงคลก็คืองานที่ไม่ดีใช่ไหมลูกได้แก่งานอะไรบ้างงานอวมงคล เอองานอวมงคลเก่งมากลูกก็คืองานศพงานมงคลก็ได้แก่งานอะไรลูก งานมงคลได้แก่งานอะไรบ้างลูก งานแต่งไหม เอองานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เขาก็จะมีบทสวดที่เป็นของงานมงคลส่วนงานอวมงคลจะมีแค่งานเดียวก็คืองานศพ เออ ไอเด็กเขียนคนละช่องนะอ่าไหน ก็เสร็จช้าก็ออกช้านะคะตามสเต็ป อ่า
เออปกติใช่
อันนี้ข้อที่สองแล้วลูก
อยู่ประกอบ
เห็นไหมเด็กๆก็รู้ว่าคำที่เขียนตรงนี้นะเก่งมากรู้จักสังเกต บางคนเขียนอยู่ตรงข้อเดียวแล้วลูก เมื่อกี้นะโมตัสสะก็คือบทสวดเก่งมากอันนี้คือคำแปลเด็กๆก็สังเกตนะ ต้องรู้จักสังเกต การเรียนเราสังเกตไหมโอเค ไม่เป็นไรลูกอ่า เวลาในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะได้เอาการสังเกตไปใช้ในการแก้ปัญหา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ทางบ้านเสร็จหมดแล้วนะ ต่อไปไปดูคำถามต่อไปก็
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่า ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเพื่อนอีกหนึ่งนาทีนะ หนูเสร็จยังลูก หนูชื่ออะไรอะคะลูก หนูชื่ออะไรลูก
ฉันชื่อมะปราง
มะปราง โอเค เดี๋ยวรอมะปรางก่อนหนึ่งนาที
คำว่าพระอังนั้นมันติดมาจากคำว่า พระเจ้าเหรอคะ
โอเค มะปรางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เพราะอีกสิบ
เดี๋ยวรออีกหนึ่งนาทีนะ พอดีเลยเพื่อนในห้องก็จะเสร็จพร้อมกันนะมะปราง เด็กๆสามารถเขียนลงไปบรรทัดข้างล่างมันได้นะลูก เด็กๆสังเกตบรรทัดนะลูก อย่าเขียนเลยบรรทัด มันมีบรรทัดให้ข้อละสามบรรทัดเห็นไหมลูก ที่มันเป็นจุดไข่ปลาน่ะ มันเป็นข้อเดียวกันนะลูก ถ้ามันไม่พอ คำแปลกับบทสวดมนต์เราไม่สามารถตัดทิ้งได้นะลูก <laughs> มันตัดไปไม่ได้ มันไม่มีความหมาย ดังนั้นเราต้องเขียนเต็ม คุณครูก็เลยเอาบทสวดมนต์ที่สั้นที่สุดก็คือนะโมตัสสะ ถ้าหนู ถ้าครูเอาบทสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา โอ้โห ยาวมาก เออพุทธังภควันตังอภิวาเทมียังไม่จบอีกสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามีอีกยังไม่จบอีก
เสร็จแล้วค่ะ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามีโอ้โหเห็นไหม ครูเอานะโมตัสสะให้สั้นๆเลย เขียนไม่พอ ใช่
เสร็จแล้วค่ะคุณ
โอเค เดี๋ยวครูไปอีกข้อหนึ่งนะข้อที่หนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งนะดูของ ดูในแบบฝึกหัดตัวเองหน้าแปดสิบสามหมายเลขหนึ่ง อ่าถ้าใคร สติล่องลอยนะลูกเอามือชี้หมายเลขหนึ่ง ในชีวิตประจำวันนักเรียนสวดมนต์เวลาใดบ้าง วงกลมแรกใครจะติ๊กนะใครติ๊กเครื่องหมายถูกนะก่อนเข้าเรียนใครสวดมนต์ก่อนเข้าเรียนติ๊กวงกลมแรก อ่าถ้าไม่ใช่ไม่ต้องติ๊ก วงกลมที่สองหลังเลิกเรียนไหนใครสวดมนต์หลังเลิกเรียนติ๊กข้อนี้วงกลมที่สอง อ่า ต่อไปวงกลมที่สามก่อนเข้านอนใครใครสวดมนต์ก่อนเข้านอนติ๊กวงกลมที่สามลูก อ่า
แต่ว่าหนูไม่ได้ทำเลยอะค่ะ
สามารถติ๊กได้เกินสองอันเลย อ่าแต่ครูบุ๋มสวดมนต์ก่อนเข้านอน
หนูไม่ทำเลย
เออ
หนูก็สวดอยู่ หนูก็เลย
ใช
ถึงแต่ว่าหนูไม่ได้ทำเลยค่ะ
่ ใช่ครูบุ๋มเชื่อว่าสวดมนต์ก่อนเข้านอนมันทำให้นอนหลับฝันดี อ่าต่อไปข้อที่สองนะ ข้อที่สองหมายเลขสองนะไปทีละข้อนะขณะสวดมนต์นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ควรปฏิบัติตนอย่างไรลูกขณะสวดมนต์ อ่า ง่ายๆเลยสำรวมกายวาจาใจ เวลาเราสวดมนต์เราก็นั่งพนมมือนั่นคือการสำรวมกายใช่ไหมลูกวาจาก็คือเราก็อะไรสวดมนต์อย่างอะไร อย่างถูกต้องสวดมนต์ไม่ใช่พูดตะคอกใช่ไหมลูกไม่ใช่พูดเบาเกินพูดให้มันพอดีพูดให้มันฉะฉานใช่ไหมลูกถ้าหลวงพ่อสวดมนต์นะนะโมตัสสะภะคะวะได้ไหมลูก <laughs> เออนั่นคือวาจาและก็สำรวมใจก็คือ เออทำจิตใจให้สงบเวลาเราสวดมนต์ ถ้าเราไม่มีสติในตัวเองเราสวดมนต์ปุ๊บบทสวดมันผิดทันที ใช่ไหม เออ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่มีสติเราไม่ได้ตั้งใจในบทสวดนั้นจิตใจไม่ได้จดจ่อเห็นบทสวดนั้นปุ๊บเราสวดไปปุ๊บเราจะสวดผิดทันทีเลยเพราะอะไรเราไม่มีสมาธิในกับบทสวดนั้นอ่า
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ดังนั้นก็เลยสรุปว่าขณะสวดมนต์เด็กๆต้องสำรวมกายวาจาและใจนะลูก
ก็ว่าจะ ใจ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 
อ่าต่อไปข้อที่สาม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าข้อที่สามนะหมายเลขสาม นักเรียนคิดว่าการสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอมีผลดีต่อตัวนักเรียนเองอย่างไรบ้างลูก เออเก่งมากมีเพื่อนบอกว่าทำให้จิตใจเราผ่องใส
ทำจิตใจให้สงบ
อ่า มีสมาธิแล้วก็จิตใจสงบอ่าการที่เราสวดมนต์บ่อยๆทำให้จิตใจเราสงบเพราะว่าอะไรลูก จิตใจเราจดจ่อแต่กับบทสวดใช่ไหมลูกเราสวดมนต์เราคิดว่าเราสวดแล้วเราทำแต่ความดีสวดแล้วเราสบายใจดังนั้นมันก็ทำให้จิตใจเราสงบและอีกอย่างหนึ่งเมื่อเรา เราจะท่องบทสวดได้ก็ต่อเมื่ออะไรลูกก็ต่อเมื่อเรามีสมาธิเรามีสติที่จะจดจำบทสวดนั้นได้เหมือนเด็กๆท่องจำบทอะไรบทอาขยานให้เด็กไม่มีสมาธิในการท่องบทอาขยานใช่ไหมลูกเด็กๆก็จะท่องผิด เห็นไหมลูกดังนั้นการสวดมนต์ก็เหมือนการท่องบทอาขยานเหมือนกันลูกเราต้องมีสมาธิใช่ มันทำให้เกิดสมาธิแล้วก็จิตใจสงบ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอน้องปรางก่อนแป๊บหนึ่ง
แล้วค่ะ
แล้วก็เขียนให้มันพอดีกับบรรทัดมันใหญ่เกิน
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดีเดี๋ยวลบออกเลยนะ เขียนให้พอดีกับเพื่อนเห็นไหม เด็กเขียนใหญ่เกินเด็กกะบรรทัดด้วยนะคะ อย่าเขียนใหญ่เกิน อ่าเขียนให้พอดีกับบรรทัดเห็นไหมลูกเขียนให้นี่บรรทัดมันอยู่ตรงนี้หนูจะเขียนติดให้ติดบรรทัดให้ลอยขึ้นแบบนี้เข้าใจไหมคะอ่า โอเค เด็กๆเขียนตัวหนังสือไม่ใช่เขียนตัวใหญ่เท่าช้างเลยนะลูกเขียนพอดี อ่า ใช่เขียนพอดีอย่าเขียนตัวใหญ่เท่าช้างเลยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ใหญ่กว่าช้างมันอยู่ในหนังสือไม่ได้แล้ว อ่าต่อไปข้อที่สี่ละข้อสุดท้ายแล้ว การทราบคำแปลของบทสวดมนต์มีประโยชน์อย่างไร เรารู้จักคำแปลเมื่อกี้ไงคำแปลคือข้าพเจ้าขอนอบน้อมใช่ไหมคะอ่าเมื่อเรารู้จักคำแปลนั้นมันทำให้มันมีประโยชน์อย่างไรลูก อ่าเข้าใจการสวดมนต์ก็คือเข้าใจในจุดประสงค์ของบทสวดนั้น บทสวดนี้เหมือนคำแปลเขาบอกว่าข้าพระเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทธพุทธเจ้าใช่ไหมลูกพระองค์นั้นดังนั้นเราก็จะเข้าใจว่าบทสวดนี้ขอกราบไหว้อะไรอ๋อพระพุทธเจ้านั่นเอง เห็นไหมลูกนั่นคือถ้าเราทราบคำแปลเราก็จะทราบเข้าใจของการสวดมนต์อย่างเช่นเราสัพเพสัตตาอเวราโหนตุเรารู้จักคำแปลปุ๊บมันคือมันหมายถึงอะไรลูกเขามีจุดประสงค์ที่จะอะไรลูก แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายถูกไหมคะเออไหนใครไม่รู้จักคำแปลของสัพเพสัตตาอเวราโหนตุเออ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เห็นไหมลูกมันแปลมาแล้วดังนั้นเมื่อเรารู้จักอะไรลูกจุดประสงค์ของคำแปลใช่ไหมคะเราก็จะสามารถเข้าใจการสวดมนต์ได้
เดี๋ยวค่ะ
คะ เรนปสามใช่ไหมคะอยู่สามทับสามอะค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนสัก
อีกกี่
สองนาที
ข้อเหรอคะ แล้วค่ะ
อ่ามีสี่ข้อแค่นี้ลูก
ทำอีกกี่หน้าเหรอคะ
หมดแล้วลูกวันนี้ถ้าเด็กๆทางบ้าน ถ้าเด็กๆทางบ้านเสร็จแล้วนะลูกสามารถออกจาก อ่าออกจากการเรียนคาบครูบุ๋มได้เลยนะลูกแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกวันนี้
สวัสดีค่ะคุณครู บ๊ายบายมะปาง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายมีนา